22 สิงหานี่
ไปหากินที่พระประแดงมาแล้วพระประแดงเขาจับแล้วก็เนี่ย
ก็บวชไหมรู้ไม่ได้มึงบวชไหมอ่ะกูบวชไหมอ่ะ
มาปลอมอีกแล้ว
มึงไม่เห็นเหรอโยมมาขอมา
แล้วจะไปล้มจะไปอาพาธตรงไหนวะน่ะ
แสดงได้ดีด้วยเป็นไงนี่โอ้ยมีโอ้โอ้โอ้
ดูหน่อยท่านจะได้เห็นยังไม่ได้ทะลุ
แสดงได้ดีด้วย
ขโมยมาโพตีเปเรเทเวทางไปไกลไปได้ยากต้องข้ามเขาไป
เรื่องทำมาหากิน
คันตวานะยาจสุอาสังกาสินจะพรามณะโสเตทัสติยาติโตทาสังกาสินจะขัตติโยชูโชพูดว่า